ไปดูการจับกุมน้ำมันเถื่อนริมชายแดนกันค่ะ เจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรเบตงนะคะ ได้มีการตรวจค้นโกดังน้ำมันเถื่อนริมชายแดน พร้อมตรวจยึดน้ำมันเถื่อน หกร้อยห้าสิบ ลิตร ปั๊มสูบน้ำมันเชื้อเพลิงและตาชั่ง รวมมูลค่าของที่พบกว่า สามหมื่น บาทค่ะ นายธัญญากังงา หัวหน้าหน่วยสืบสวนปราบปรามนราธิวาสได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ศุลกากร ร่วมกับเจ้าหน้าที่ศุลกากรเบตง ภายใต้การอำนวยการสั่งการของนางสาวนายรัฐพงศักดินันท์ นายด่าน ศุลกากรเบตงนะคะ ได้เข้าตรวจสอบโกดังต้องสงสัยแห่งหนึ่ง ไม่มีเลขที่ตั้ง อยู่ริมถนนสุขยาง เขตเทศบาลเมืองเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ห่างจากด่านพรมแดนเบตงประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร โกดังดังกล่าวนั้นสร้างด้วยไม้มุงและปิดกั้นรอบด้วยสังกะสี เมื่อมองเข้าไปภายใน พบแกลลอนพลาสติกสีฟ้าอยู่ภายในโกดังจำนวนมาก เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ พบว่าภายในแกลลอนมีน้ำมันเชื้อเพลิงบรรจุอยู่ แกลลอนพลาสติกขนาด ยี่สิบห้า ลิตร จำนวน ยี่สิบหก แกลลอน โดยแบ่งเป็นน้ำมันเบนซินจำนวน ยี่สิบสี่ แกลลอน น้ำมันดีเซล สอง แกลลอน รวมปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงทั้งหมด หกร้อยห้าสิบ ลิตร เจ้าหน้าที่ยังคงพบปั๊มสูบน้ำมันเชื้อเพลิง พร้อมสายจำนวน สาม ชุด และตาชั่งอีก หนึ่ง อัน รวมมูลค่าของที่พบกว่า สามหมื่น บาทค่ะ
ขณะตรวจสอบไม่พบว่ามีใครอยู่ภายในโกดังไม่พบเจ้าของหรือผู้ครอบครองโกดังน้ำมันดังกล่าวและไม่พบเอกสารการนำเข้าที่ผ่านพิธีการศุลกากรหรือหลักฐานการชำระภาษีอากรแต่อย่างใดจึงเข้าข่ายเป็นของพึงริบตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบหก แห่งพระราชบัญญัติศุลกากรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และเจ้าของหรือผู้ครอบครองอาจมีความผิดตามมาตรา สองร้อยสี่สิบสอง สองร้อยสี่สิบห้า และ สองร้อยสี่สิบหก อาศัยตามอำนาจมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติศุลกากร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ทั้งนี้ก็ได้มีการยึดของกลางทั้งหมดไว้เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ ด้านนายด่านศุลกากรเบตงเปิดเผยว่าการเข้มงวดตรวจตราสินค้าต่างๆก็เป็นไปตามนโยบายของอธิบดีกรมศุลกากรที่ให้เจ้าหน้าที่ศุลกากรเข้มงวดปราบปรามสินค้าลักลอบหนีศุลกากรเพื่อสร้างความเป็นธรรมทางการค้าและการจัดเก็บภาษีซึ่งทางเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรเบตงก็ได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องตรวจตราจับกุมสินค้าที่ลักลอบหนีศุลกากรอย่างต่อเนื่องครับ